สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook ทุกคนครับผม วันนี้อยู่ในช่องอีสานมักจกครับ วันนี้ผมกับมาเบิ้งรถครับผม รถของเสี่ยสมบัติครับผม ว่าจะขายครับ จะขายในราคา 69 นะครับผม ต่อรองได้นิดนิดหน่อยครับ มาดูกันครับผม เดี๋ยวดูด้านนอกก่อน ระบบเบรกทิฟฟี่ครับ เครื่องเป็น JO7 นะครับผม คัสซี KM ครับ คัสซีหน้า8คัสซี KM ดูง่ายๆครับ ดามบนดามล่างนี่คือคัสซี KM แหนบก็ เหมือนเดิมครับ สเต็ปเดิมครับ ท่านใดเล่นรถมาก็จะรู้จักดีครับ ว่าสเต็ปของ Heno มันเป็นหน้า6แหนบหน้า6นะครับ แหนบไม้คานหน้า6เฟืองท้ายก็เป็นเฟืองท้าย Heno ส่วนมากรถทางพาดจะเป็นสเปคของมันเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆแบบนี้จะเป็นสเปคของมันเลย ขาตะกแตนคู่ครับ ขาตะกแตนคู่ น่าจะเป็นดัม4 ตัน นะครับดัม4 ตัน ไม่เยิ้มครับ ไม่เยิ้มไม่รั่ว ปั๊มตรงนี้ ปกติครับเป็นแทบทุกคันครับผม ปั๊มเป็นแทบทุกคันเพราะว่าเป็นปั๊ม4 ตัน เพราะว่าเรามาแบกน้ำหนัก อันนี้ซับ บนซับล่างซับในด้วยนะครับ ซับ3 ชั้น ซับ เต้าแหนบแล้วก็ซับในแล้วก็เป็นพื้นคัสซี นะครับเห็นไหมครับ3 ชั้น นะครับ แหนบสไลด์ครับ แหนบสไลด์ ก็มาดูพื้นกระบะกันบ้างครับ พื้นกระบะก็ ดูดีครับ แบบนี้ดีครับ เพราะว่าจะได้ยึดช่วยกันนะครับผมบางอู่ไม่มีตรงนี้นะครับ บางอู่ไม่มีตรงนี้ ดำก็น่าจะประมาณ3 เมตร 5 3 เมตร 6ความกว้าง20รถใหม่ครับรถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับส่วนมากจอด เพราะว่าลูกน้องก็บางวันก็มาบางวันก็ไม่มานะครับ แบตใหม่ครับ แบตเพิ่งเปลี่ยนนะครับผมเป็นแบตแห้งนะครับ อันนี้ ฉีดสเปรย์ใส่นะครับผม ฉีดสเปรย์ใส่เฉยๆนะครับ รถจริงๆแล้วเป็นรถทางพาดนะครับ ดูในหัวเก๋งกันบ้างครับ สะอาดสะอ้านดีครับ
โอ้ยเย็นดีก็
เบาะ ตัวนั้นขาดนะครับ
แต่เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมหมด
โอ้ยแอร์เย็นเลยป่ะ แอร์ฉ่ำครับ แอร์ฉ่ำ ในสภาพนะครับสภาพหัวเกียงนะครับผม น่าจะเป็น6เกียร์นะครับผม6เกียร์นั่นแหละ เพราะว่ารถทุกวันนี้ไม่มี5เกียร์แล้วนะครับ5เกียร์นี่หายาก ที่เป็น5เกียร์ก็เพราะว่าเราไปซื้อแล้วเราไม่ได้เช็ครถนะครับผม มันทุกคันน่าจะเป็น6เกียร์ speed หมดแล้วนะครับ ดูดิว่าอะไรขึ้นบ้าง เบรก ABS แต่ว่าไม่รู้ว่า ABS หรือเปล่านะครับคือมันขึ้นเฉยๆ รอบขึ้นครับ ไมค์ตัวนี้ 32280นะครับผม เทปไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ข้างในสะอาดสะอ้านดีครับ ก็รวมๆแล้วคือผ่านนะครับ ผ่านผมให้ผ่าน ราคาแค่69นะครับผม69ต่อรอง นะครับ69ต่อรอง หน้าธรรมดาครับ แต่ว่ากันชนเลด หน้าธรรมดานะครับ ไอ้ยกหัวนะ ยกหัวมึงเนี่ย เดี๋ยวยกหัวดู ยกหัวดูนิดนึงครับ งามงาม
นี่มันเดียวดอก
งามงาม
นี่มันเดียวก็
ปกติธรรมดามันแหละ
เออ
แคบทุกขั้น โอ้5เกียร์นะครับ
ธรรมดามันคือมันสิซึมที่เด้มันว่า
แม่นครับ
นี่มันสิแห้งไว้รถทำงานบ่ได้ล้างหลายนี่รถทำงานอยู่ตลอด
อันนี้เป็น คอยเย็นนะครับผม
ความเย็น ค่อยความเย็นของแอร์
ไม่ใช่ซึมนะครับเป็นแอร์นะครับ นี่เขาใส่หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำใต้นะครับผมพวก175จะเป็นประมาณนี้นะครับ หัวเครื่องกระทัดรัดดี
ตัวมันใต้หัวน้ำก็ได้ หัวน้ำไหม
โอ้หม้อน้ำใหม่ครับ เอาเป็นโอ้เปลี่ยนซะบ่ ปกติเป็นพลาสติกเด้
เป็นพลาสติกของมันเนี่ยมันแข็งมันเปียแหมมันนอกแข็งเปีย
โอ้ ว่าอยู่เอาเดี๋ยวเบิ่งเป็นต้องเลี้ยงเลย
เลยเฮ็ดใหม่เลยขึ้นเกินหม้อน้ำใหม่
ครับ เขาเปลี่ยนให้แต่ตารางบ่
เปลี่ยนหมดเลยทั้งใจทั้งเครื่องเลย
โอ้เครื่องก็เปลี่ยน หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่แล้วครับปกติตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับผม
แข็งมันลม
แหนบหน้าเยอะครับแหนบหน้า5ตัว โอ้ยเอาไปว่าหาได้เติมแหนบเติมหยังดอกแหนบหลายอยู่
ว่าเนี่ยมันมาของได้ดีที่สุดแล้ว
ครับ
รถบ่มีควันบ่มีหยังเลย
ผมจะถ่าย ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม ชมไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ ราคาเปิดอยู่ที่69นะครับผม69ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ค่าคอมมิชชั่น 5,000 บาทนะครับผมค่านำพา 5,000 บาท สำหรับใครต้องการรถคันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อผมมาได้ครับผมที่ Facebook นายต้น ช่อง YouTube อีสานมักจกนะครับผมจะเป็นรูป ผมแล้วก็อุ้มลูกนะครับ ชุดแต่งงานนะครับผม อยู่ใน Facebook นะครับหรือจะติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ก็ 0611293477 ครับผมต้นโทรมาได้ทุกเมื่อครับผม ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมาครับสะกิดมาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับทางช่องอีสานมักจกนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะมีคลิปอะไรให้ดูก็ ติดตาม
ยังเดียวยัง
ชมกันต่อไปครับผมขอบคุณครับ